ผมรู้จักอาซ้อครั้งแรกตอนที่ไปอบรมที่ศรีกรุงเซอร์ไพรส์ครับอาซ้อจัดอาหารขึ้นมาถึงที่ห้องประชุมอาซ้อครับเป็นคนตักกับข้าวตักอาหารให้กับสมาชิกเองระหว่างที่ตักครับอาซ้อพูดกับสมาชิกครับ ชอบอะไรเป็นพิเศษแจ้งได้อาซ้อใจดีมากครับตักให้ตามใจสมาชิกระหว่างที่ส่งจานให้อาซ้อยังพูดอีกนะครับ ไม่อิ่มมาเบิ้ลได้นะทุกท่านลองคิดดูสิครับว่า ภรรยาประธานบริษัทรองประธานหมายเลขหนึ่งสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ลงมาดูแลสมาชิกด้วยตัวเองขนาดนี้ จะมีกี่ที่แล้วครับแล้วน้ำเสียงแห่งความใจดีปกติอาซ้อถ้าทุกท่านมองเห็นอาซ้อจะเห็นอาซ้อเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยยิ้มแต่ท่านใดก็ตามครับที่ได้คุยกับอาซ้อจะได้รับรู้แล้วว่าน้ำเสียงมีมีความใจดีมีเมตตานะครับเหมือนแม่ดูแลลูกเหมือนพี่ดูแลน้อง ไปทุกครั้งประทับใจทุกครั้ง รักเลยครับ
จริงแล้วคือชอบ แต่ไม่ค่อยถือตัวคือชอบแบบคือผมเองผมตรงมากไปก็คือสวัสดีท่านเจอท่านสวัสดีครับซ้อ ซ้อก็ธรรมดาธรรมดาคือแบบไม่ถือตัวเลย
ครับ คือคิดถึงความรักเลยเออคิดถึงความรักคิดถึงเรื่องครอบครัวครับ คือซ้อ ซ้อรักเฮียเนาะดูดูแลครอบครัวดูแลเฮียดีมากเฮียศรีกรุง ท่านท่านไม่สบายท่านเป็นแบบนี้เนาะถ้าเป็นครอบครัวอื่นก็คง ไม่แน่ใจว่าจะจะอยู่ดูแลเฮียไหมอะไรประมาณเนี้ยฮะเออประทับใจตรงนี้ครับ
ก็ถ้าพูดถึงซ้อเนี่ยผมนึกถึงผู้หญิง ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ผมมองว่าซ้อเนี่ยเป็นกำลังสำคัญ ที่ทำให้บริษัทเติบโตได้ถึงขนาดนี้ในยุคแรกๆที่เฮียศรีกรุงจะต้องเดินทางออกจากบ้านเพื่อไปติดต่อ ทำการค้า โดยที่ซ้อจะเป็นคนดูแลครอบครัวและลูกๆผู้หญิงที่แกร่งและเก่ง ถึงจะช่วยเป็นหลังบ้าน ให้เฮียของเราเดินหน้าทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จ
คือถ้าพูดถึงซ้ออะกุ้งจะนึกถึงเรื่องอาหาร เพราะว่าแกทำอาหารอร่อย ตอนนั้นน่ะไปกินขนมจีนแกงเขียวหวานใช่ไหมมีงานอบรมที่บางบอนน่ะ ไปกินครั้งแรกเอออุ้ยอร่อย แล้วแล้วพอครั้งที่สองพอกุ้งไปกุ้งก็เลยจะถามไงว่าใครทำเพราะว่ารสชาติรสมือมันเหมือนเดิม ที่ไปอบรมที่บางบอนพอออกมาปุ๊บมาเจอซ้อนั่งยืนตักแกงเขียวหวานอยู่ <laughs> พอถามซ้อก็ซ้อทำอาหารเองป่ะคะบอกซ้อทำเองสิโอ้โหมิน่าล่ะอร่อย
โอ้ใช่เหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ พี่สุณศรีกรุงสกายทีมค่ะ อยากจะถามซ้อว่า เมื่อไหร่หนูจะมีโอกาสทานแกงเขียวหวานของซ้ออีกคะอยากทานมากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่เชื่อทุกคนรอนะคะ เมื่อไหร่ที่ซ้อทำไปทานเลยค่ะ อร่อยจริงๆ
ไปต่างประเทศเนี่ยซอก็จะบอกว่า เนี่ยซื้อสมุนไพรตัวนี้ดีนะซื้อสมุนไพรตัวนี้ดีนะเออเราก็เราก็ได้รู้ว่าอ๋อวิธีการดูแลสุขภาพของซอเนี่ยมันไม่เหมือนของเราเลยคือซอเขาทานสมุนไพรจีนเลยเนี่ยนะครับแล้วเขาบอกตัวนี้ดีตัวนี้ดีรักษาตัวนี้แล้วหายนะครับอันนี้ก็เป็นความอีกหนึ่งความประทับใจเหมือนกันที่ผมไปไปเที่ยวต่างประเทศกับซอแล้วซอก็ได้แนะนำยาสมุนไพรดีๆมาให้เรา อืมครับ
ภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่รู้จักกันมาสามสิบกว่าปี เป็นผู้หญิง ที่อยู่เบื้องหลังของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ หากความสำเร็จของศรีกรุงโบรกเกอร์ เกิดที่เฮียศรีกรุง จะไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้ คุณดวงพรเป็นผู้หญิงที่ใจดี นะ ให้โอกาสทุกคน และเป็นคนที่เฮียศรีกรุงให้ความ เคารพ ยำเกรง เพราะผมรู้จักคุณศรีกรุงมาทั้งชีวิตคุณศรีกรุง ไม่เคยที่จะพูดในทางที่ไม่ดีสำหรับ ซ้อเลยพรเป็น ผู้หญิงที่มีความอดทน สูง น้อยคนที่จะรู้จัก คุณดวงพร เพราะคุณดวงพรจะอยู่เบื้องหลังของการทำงานผู้ชายทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนมีผู้หญิงอยู่เบื้องหลังแต่ถือเป็นโอกาสของทุกคนที่จะได้ถาม ว่าคุณศรีกรุง มีอะไรดี ถึงชนะใจคุณดวงพร